สาวจิ๊บคีตภัทรณปัจจุบันทำไมสภาพหน้าเป็นอย่างนี้มาตามกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีคนพูดถึงใบหน้าของเธอกันอย่างมากมายนะคะสำหรับเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาตามกัน เพื่อนๆคงจะทราบกันดีแล้วค่ะว่าสำหรับกรณีของสาวคนนี้เองนะคะ เธอเป็นสาวสวยที่ในอดีตเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยโด่งดังมากๆ จากการมีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดู อีกทั้งยังเป็นสาวสวยหุ่นดี จึงทำให้ในอดีตมีการพูดถึงเธอคนนี้กันเยอะมากๆ ปัจจุบันก็ต้องบอกเลยแล้วค่ะว่าสาวสวยคนนี้เองโตเป็นสาวสะพรั่งแล้วล่ะค่ะ แล้วก็สาวสวยเธอคนนี้ชื่อจิ๊บคีตภัทรหรือว่าคีตภัทรอันติมานนท์นั่นเองสาวจิ๊บเธอเป็นอดีตนักแสดงสาวสวยที่ฝากผลงานให้กับแฟนๆได้ติดตามอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกว่าจะรู้เดียงสา เจ้าสัวน้อย ผีน้อยเหงาและเบญจาคีตาความรักค่ะ พอเห็นแบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบอายุของเธอ อาจจะมองว่าอายุแค่ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ แต่จริงๆแล้วรู้หรือไม่ เธอคนนี้เนี่ย อายุเข้าใกล้เลขสี่กันแล้วล่ะค่ะ และหนึ่งเรื่องราวที่ตอนนี้คนกำลังพูดถึงเธอเป็นอย่างมากคือในเรื่องของใบหน้าของสาวจิ๊บค่ะ เธอไปทำอะไรมา ใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิม จนต้องงดรับงานไปหลายสัปดาห์ เธอออกมาเผยว่าได้ไปดูแลผิวหน้ากับที่หนึ่ง แต่พอดูแลไปเรื่อยๆ หน้าก็เริ่มมีเม็ดเล็กๆขึ้น จนกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งทำให้สาวจิ๊บต้องงดรับงานไปเลย และอยู่ที่บ้านเพื่อรักษาใบหน้าให้กลับมาเป็นแบบเดิม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝาก ยังไงก็ขอให้หายเร็วๆค่ะ